สวัสดีครับมื้อนี้มาพ้อกับบ่าวเต้ยนาเดา Channel อีกแล้วนะครับมื้อนี้ ยามเที่ยงๆครับ ก้อยบักนาวครับมาปรุงกันเลยครับ แป้งนัวครับพี่น้อง โอ้ แป้งนัว ใส่หลายแซ่บหลายใส่หน่อยแซ่บหน่อยนะพี่น้องนะ น้ำปลานะพี่น้อง หนึ่ง สอง สาม สามอันพอครับเดี๋ยวมันเข้ม เฮ้ย ต่อไปครับ น้ำตาลครับเอาเบิดพอดีครับใส่เบิดนี่แหละ ใส่เบิดกระปุกพอดี พอแล้ว ซอสต่อไป ใส่ข้าวคั่วครับพี่น้อง เอา ข้าวคั่วลงไป โอ้หอมข้าวคั่วขนาดเลยพี่น้องเอ้ย น้ำลายไหลละ ต่อไปครับ หมักคิดครับหมักคิดไอ้หมักคิด โอ้กลิ่นแรงมากเลยอ่ะพี่น้องเอ้ย เอาแบบน้ำแดงๆเลยนะ
โอ้ยพอละ
แสบท้องแทนละบัด เดี๋ยวสิปรุงแล้วไปปั่นซุมอ้ายเรากินเนาะ เบิ่งกระเจ้าสิกินกันนะบัดนี้โอ้ยสดเอาสดเอาแล้วก่อนป่ะ เอา ขลุ่นกันเลยครับ บักนาว เศร้าหน่วยครับพี่น้อง เอา แซ่บครับพี่น้อง นี่มาเบิ่ง อันนี้ สูตรเด็ดนะบ่าวเต้ยขอลองก่อนนะก่อนหมู่นะ นี่พี่น้องนะปรุงแล้วนะ ขอน้ำมันจักหน่อย บิ่งหนึ่งเลยพี่น้อง หาย ใส่เลยซิมเบิงนะ สวงพี่น้องสวง เดี๋ยวเราไปปั่นซุปไม้เรากินเลยครับไปเลยครับ
มันติดมานี่พฤติกรรมนี่สิบ่มีเลย
นี่
บ่ได้ตอบ
แค่ส่วน
เนี่ยนะครับ
เก็บ ไม่อยากไปเก็บเข้าไปข้างในมัน
อันนี้มะนาวไหนเนี่ย
หัว
ในถุงอะไรแล้วแบบ หน่วยใหญ่พร้อมซีหน่วย จะลุมไปแส ไปก้อย มาครับพี่น้อง น้ำ เด็ดเลยอ่ะ เดี๋ยว ถ้า พวกไอ้เราออกมาจากเฮือนก่อนนะครับเดี๋ยวเข้าไป เดี๋ยวสิถ่ายให้เบิ่งตอนซุปไอ้เรามากินนะครับผมตอนนี้ยังบอกออกมาครับ ถ่ายได้หน่อยครับ
กูไอชื่อกูตาย
ใคร
กูไปกูไอของนาวลงกูแหกเขา แต่ละคน
ในออฟฟิศนะ
โอ้ ยากขักกัน
เหมือนแพ้ก็ย่างโควิดเนาะช่วงนี้เนาะ เอามาตักโชว์ดิตักโชว์ดิ
น้ำแตกอะคุณโย
พักหนึ่งแล้วไม่เป็นไรหรอก10 นาที
คำใหญ่ๆเนี่ย
คำใหญ่
เผ็ด ทำหน้าไม่เปรี้ยวเลย
ลองดิลองดิลองดิ กินแบบหน้าไม่เปรี้ยวลองดิ
เอาชิ้นน้อยๆก่อนทำไม่ได้ว่ะ หน้าไม่เปรี้ยว
หน้านิ่งทำหน้านิ่ง เนี่ยเหรอหน้าไม่เปรี้ยว
เปรี้ยวครับ
เปรี้ยวแต่ยังไม่ทันเข้าปากเลยครับป๋า
กินน้อยๆต้องแบบกินเยอะ
เอาหน้าแบบไม่เปรี้ยวทำหน้าแบบไม่เปรี้ยว
แบบพี่อาร์ดิแบบหน้าไม่เปรี้ยวอ่ะ
ไม่เอาทำไม่ได้
ชิ้นหนึ่งเนอะ
ทำไม่ได้
อันนี้มาดิ ต้อง กินแบบหน้าไม่เปรี้ยวครับ
เปรี้ยวหน้าแดงเลย
พี่ลองกินแบบหน้าไม่เปรี้ยวดูจะคำหนึ่งคำน้อยๆเดี๋ยวเดี๋ยว
ทำไม่ได้นะหน้าไม่เปรี้ยวอ่ะ
ดูพี่กินหน้าไปซูมๆใกล้ๆดิ อันนี้โชว์แบบกินหน้าแบบของเปรี้ยวแบบธรรมดาธรรมดาหน้าธรรมดาปกติ
นี่กินเยอะด้วยเนี่ย
แล้วหนีกล้องทำไม
อ้าวผ่านครับผ่านครับ
เปรี้ยวที่หลัง
เราโชว์จะคำดู
คักว่ะ
โชว์จะคำดิแบบ เห็นหน้าแบบ
รวม รอด
แบบเต็มบวงนะแบบกินแล้วหมดต้องหิวเลยนะ ลองดิ
คักตัว ซัวบักนาวก็เอิ้น
เดี๋ยวเราใกล้ๆหน้าเขาดิ
ได้เปรียบแล้วไม่เฮ็ด ยอด
ครับพี่น้อง ตอนนี้ก็ บักนาวก็เบิดแล้วนะครับผม ก็ เดี๋ยว วันนี้ก็ ช่วยกันกดไลค์กดแชร์คือเก่านะครับผมแล้วก็
ต้องหาน็อตอีกก่อน
กดติดตามกด Subscribe นะครับผมแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งให้บ่าวเต้ยนำด้วยครับผมเพื่อเป็นกำลังใจให้บ่าวเต้ยเฮ็ดคลิปต่อๆไปนะครับ ยำมะนาวมื้อนี้แซ่บครับผม ครับผม ขอบคุณหลายๆครับคนที่ติดตามนะครับผม มื้อนี้ก็ บ่าวเต้ยขอลาก่อนนะครับผม ขอบคุณครับ